สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศบริเวณหน้าอาคารรับรองสัตหีบหาดดงตาลหรืออ่าวดงตาลนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อกันไหม ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเลิกงานครับ เพราะฉะนั้นรถจะเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบริเวณอาคารรับรอง สัตหีบนี่หน้าตาอาคารรับรองเป็นอย่างนี้นะครับ เรียกว่าเป็นที่พักของทหารเรืออันดับแรก ๆ ของสัตหีบเลยทีเดียว ใครที่มาพักสามารถติดต่อพักได้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือบริเวณ หน้าพื้นที่ครับ สังเกตดูว่าจริง ๆ แล้วจะมีร้านค้านะ เห็นไหมครับ ร้านค้าขายของอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้เอารถมาจอดนะครับ แล้วก็ นั่งชมบรรยากาศชิลๆริมทะเลได้นะ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นี่เป็นสวนหน้าอาคารนะครับ ก็จะมีที่นั่งแบบนี้อยู่ สามารถมานั่งได้นะครับพักผ่อน แดดร่มๆนะ อยู่ใต้ต้นไม้ก็มี อย่างตัวที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือเป็นลานโล่งๆเลย <laughs> ห้องพักที่นี่มีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าต้องสำรองก่อนนะ เพื่อที่จะได้เข้าพักอย่างสบายใจนะครับสำรองก่อนล่วงหน้าสักอาทิตย์2อาทิตย์นะ โอเค ชมบรรยากาศรอบๆแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม สามารถคุยในใจในเฟซ Song3672 ได้นะ และใครอยากมาเที่ยวสัตหีบ แนะนำนะครับ เป็นที่ที่สงบแล้วก็ ปลอดภัยนะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ